เร็วๆทอดเร็วๆเนี่ยมันทำอะไรมันไม่ทันกินไง
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ยทะเลาะกันเพราะอย่างเงี้ยทำอะไรด้วยกันไม่ได้อะ มาเนี่ยไอ้ข้าวข้าวโพด
<laughs>
เร็วๆใส่มา มันเป็นอย่างเงี้ยที่ทะเลาะกันเพราะอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยังใจ
มันไม่ได้อย่างใจพี่ญาเป็นคนเร็วไงแล้วมันเป็นคนช้า
ครับ อืม
ช้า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 เรียบงาม
โอ้ กูเห็นมีด
อันนี้เถียงไม่ออกเลยนะ
ชักช้าได้พร้าเล่มงามแล้วนี่อะไรเนี่ย
เออ มีด
<laughs>
ยังไม่เคยเห็นมึงได้พร้าเลยนะ
<laughs> ตำมะเขือเทศเลียก่อน
ทำมะเขือเทศให้แหลก
เออให้ละเอียด
เอามา
น้ำมะเขือเทศมันจะออกมา
ใส่มะนาวมามีดกูเป็นไงมีดกู
ผม
เห็นไหมล่ะเนี่ยผัวต้องกลัวนะมีดอย่างเงี้ย
ว่าแล้วอ้วนทำไมกลัวมึงอ่ะ
อยู่แต่ในรู อยู่แต่ในโกดัง วันวันเมียไม่ให้ออกจากโกดัง
ไม่ให้ออกเลยนะ
ไม่ให้ออก
กูว่าแล้วว่าอ้วนทำไมกลัวมึงอ่ะ
ไม่ให้ออกจากโกดังวันวันอยู่แต่ในโกดังไงพี่ญา มีแต่คนบอกว่าอยากเห็นหน้าเอียอยากเห็นหน้าเอีย
เออ ทุกวันนี้ไม่รู้จักเลยแฟนพี่ญาคนไหนอะไรกันเงี้ย
ไม่มีใครรู้จัก
ไม่ให้ออกมา
เขานึกว่าลูกจ้าง
ยาสวัสดีค่ะ
เอาเร็วๆชูรสอย่าใส่เยอะนะ
นิดเดียว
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 โลนึงเหลือนิดเดียว สโลแกนมัน บอกพี่ญาถามว่ามึงใส่ชูรส
เออนิดเดียวพอ
อย่าใส่เยอะนะมันบอกว่าใส่นิดเดียวนิดเดียวของมันคือโลนึงเหลือนิดเดียว
อืม ที่อร่อยนี่ก็อร่อยชูรส
ใจ
มันอยู่ที่ฝีมือด้วย
ใส่นิดเดียว
อ๋อ
ไม่ใส่ก็อร่อยแต่กินครกแรกมือไม่ใส่
ฝีมือคนตำฝีมือ
ไม่ได้ใส่เลย
อร่อย เอาใส่มา